กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming วันนี้เราอยู่กันในเกม line of sight นะครับผม line of sight เนี่ยเป็นเกมเก่าที่เปิดมาน่าจะเจ็ดปีกว่าๆแล้วครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ชอบเล่นมากครับผม วันนี้คิดถึงครับผมก็เลยอยากจะกลับมาลองเล่นดูครับผม ไปดูที่ว่าในเกมเนี่ยยังมีคนเล่นหรือเปล่าครับผม ไปกันเลยกันเลย ก่อนจะไปเล่นเกมเนี่ย ผมขอพูดถึงเกม line of sight นะครับผม line of sight เป็นเกม FPS มุมมองบุคคลที่หนึ่งที่มีจุดเด่นของเกมก็คือสามารถแต่งปืนได้อิสระมากเลยครับผม ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นเกมแรกเลยผมที่สามารถแต่งปืนได้เยอะขนาดนี้ และอีกจุดเด่นของเกมก็คือ ตัวทหารของเกมนี้เนี่ยมันจะมีพลังพิเศษครับผม ไม่ว่าจะเป็นปล่อยลูกไฟ ปล่อยสายฟ้า ปล่อยน้ำแข็งนะครับ มันเลยเป็นจุดเด่นของเกมนี้ครับผมนะครับ หลังจากรอห้องอยู่นะผมก็มีห้องนี้ครับที่พอเล่นได้อยู่ มีสามคนทั้งห้องนะครับ แล้วก็จะลองเล่นดูครับผม อืม ผมว่าตัวเกมก็ยังใช้ได้นะครับ กราฟิก ระบบการวิ่งอะไรก็ยังดูยังดูดีอะครับ แต่ไม่รู้ทำไมคนหายไปแล้ว เฮ้ยยิงคนนู่นอยู่นู่นศัตรูอยู่นู่นเพื่อน Kill headshot โอ้ย Kill headshot เก่งอะ <laughs> เก่งกับคนเล่นใหม่ดูอยากปืนดูอยากยศแล้วเนี่ย วิ่งจะเจอกันไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> วันละห้าพันแต้ม ยิงกันตาเหลือกเลย Kill เอ้ยมันเพิ่งเกิดเอ้ย Kill headshot ไหนตัวที่เป็นอะไร โอ้ปืนเริ่มต้นเลย ชนะแล้ว <laughs> แม่งออกเลย โอ้ เอ็ม วี พี โอ้ย เหมือนมาเอาเปรียบเขาอะปืนแต่ง ปืนเขายังเป็นปืนเริ่มต้นอยู่เลย ท่านผู้ชม ห้องนี้คนเยอะดีครับผม น่าจะมันอยู่ครับผมห้องนี้ กว่าจะหาห้องคนเล่นเยอะๆนี่ยากเหลือเกิน โอ้ มา เปิดมาแล้วก็อยู่ทีมไหนเนี่ย ทีมฟ้า ไม่ยอมแพ้อยู่ไหมอยู่ไหน เออ นั่นนั่นนั่น Kill เฮ้ยทำไมใครครับอันแน่ Kill Kill เออเออยังโหลดอยู่นะเมื่อกี้ไม่ไม่โอ้ดูแต่ละคนแล้วไม่ธรรมดาปืนแต่ละคน วิ่งกันไป วิ่งไปเลย เคลสไนเหรอน้อง ยิงไม่ทันพี่หรอก อุ้ย <laughs> โดนอะไรอ๋อโดนเคมอแม่งไม่ทำตะเกียบ มันจะมีคนมาตรงนี้ละ เราต้องดักไว้ เฮ้ยเสียงวิ่ง อันน่ะอุ้ย แพ้ปืนพกเว้ย ไปเอ้ยเพื่อนตายข้างหน้า จะมีคน โอ้ยทนายเหรอได้มามามา
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
เฮ้ย เคมอโอ้โห ไม่น่าห้าวเลย เฮ้ย เนี่ยยังอยู่ปะเนี่ย นี่เคลเฮ้ยสไนเหรอเอาเอาเอาไปเล่นเลยเฮ้ยยังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยระเบิด <laughs> มันจะได้เล่นตอนไหนโอ้อยากจะสไนมั่งอ่ะ เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย วืดยิงไม่ทันก็ นี่เขายิงยิงแบบหลอกล่อ คิว ทนายอยู่บนจำได้โอ้ไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ยวับวับหนีวับหนี คิว เห็นนะเห็นนะเมื่อกี้ คิว
Headshot.
headshot อ่า double kill เอ้ยตกใจหมด
Double kill.
กระสุนจะหมดแล้วอู้ ระเบิดมาตุ้ม อ่า แพ้เนี่ยครับพอเจอคนเก่งๆก็แพ้เหมือนกันนะผม <laughs> ก็มาเริ่มผมหมวดซอมบี้ครับผมผมหยิบ เอ็ม โฟร์ มาผมว่าเนื่องจาก เอช เค มันกระสุน ยี่สิบ นัด แต่มันยิงแรงแต่ว่าผมเน้นกระสุนเยอะไปก่อนครับ ปืนที่ผมมีก็ <laughs> มีกระบอกเนี่ยผมที่กระสุนเยอะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บตังค์ซื้อ
Cease fire and get ready.
สาม สอง หนึ่ง ลุย เราต้อง defend ไอ้ฐานตรงกลางเนี่ยครับมันจะมีผีเกิด
Defend the strategic point from the enemies.
มันคืออะไรอ่ะไอ้ของเนี่ยผมจำไม่ได้ด้วยเล่นไม่เป็น เฮ้ยเหมือนมี skill อ๋อ นี่หรือเปล่า โอ้ยล้มอีกแล้ว reload มีการ reload ทีแรกผมว่าเน็ตอาจอาจจะไม่ค่อยดีเอ้ยมีคนเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมั่วตัวไปหมดเลย headshot มามาเดี๋ยวเราไป อุ้ย โดนอะไรอ่ะ <laughs> ตายเฉย มันเกิดไงเนี่ย อ๋อ อ๋อกด กดเลเซอร์ก่อนโอ้โหงาน เดี๋ยวปืนเพื่อนมาใช้ ขอปืนดีๆหน่อยอ่าเนี่ยกระสุนเยอะ เฮ้ย
Defend the strategic point from the enemies.
เผลอไปกด skill แล้ว มา เราคุมเชิงทางของเราผม โอ้โหคุมยากมากเลย นี่ reload นี่ตัวเป้าไปเร็วเร็วเฮ้ยหลัง จะปล่อยหลุดเพื่อน Headshot ไอเทล Headshot อุ้ยหลังถูกเต็มเลยอ่ะเพื่อน เนี่ยพอต่างคนต่างคุมคุมไม่อยู่มันก็จะมั่วอย่างนี้ เกิด ช่วยไม่ได้ลงไปเลย นั่นแหละมันต้องลงแล้วจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าติดติด อุ้ยรู้สึกว่ามันปืนมันยิงไม่ค่อยแรงนะโอ้ กระสุนเยอะก็จริง โอ้ย แทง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  ตัวอะไรยิงตายอ่ะเพื่อนยิงตายเหรอ นี่ เอส เค จำกว่าเยอะมามามาดิมาดิ โอ้ย โอ้โห โอ้ยแพ้จนได้ ก็จบลงไปกันแล้วผมสำหรับเกม line of sight ครับผม เป็นไงบ้างเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมว่ายังเล่นสนุกอยู่ครับผม แต่ว่าคนเล่นเนี่ยน้อยมากๆเลยผมพอจะหาห้องเล่นได้ ผมว่าถ้าเพื่อนๆมาเล่นพอแบบสนุกๆเนี่ยผมว่ามันก็โอเคผม แต่ถ้าเกิดเล่นจริงจังเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะครับผมเพราะว่าด้วยจำนวนผู้เล่นเนี่ยน้อยมากๆครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ